อันนี้ก็จะเป็นหลังคาโมเดิร์นนะครับ
ครับ ครับ
ขนาดไซส์ L นะครับ แบบโชว์โครงนะครับผม
ครับ
ครับก็จะมี เสาเดี่ยวนะครับ4x4จำนวน 6 ต้นนะครับผม
อ่า
แล้วหลังคาไซส์ L ของเรานะครับ ก็จะเป็นเหล็กหน้าซ้ายขวาจะเป็นเหล็ก 6 นะครับ เหล็กด้านหลังจะเป็นเหล็ก
อ่า
4 นะครับผม
โอเค ตั้งเสากั้นห้องกระจกเนี่ย3 เมตร ก็คือตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นใช้เป็นเทปนะครับสำหรับเขียนได้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีในใบงานอยู่ในใบงานก็จะเป็นโฟร์แมนนี่ก็คือจะเป็นใบงานประมาณนี้จะเละหน่อยตอนนี้อย่าเพิ่งให้คุณผู้ชมดู เพราะว่ามันเยอะมาก <laughs> ใบงานเรามีอยู่แล้วแบบเรามีอยู่แล้ว แต่ว่าเวลามาวัดหน้างานหรือสำรวจหน้างานเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูจากหน้างานจริง ๆ เพราะว่าใบงานก็ส่วนหนึ่งมันมี error ได้เซน 2เซนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พอดึงจากหน้างานจริงเสร็จเรามีเทป สามารถเขียนได้รายละเอียด ตั้งเสาจากตัวบ้าน 3 เมตร เสมอนี่เลย
ครับผม
นะครับ ประตูกระจกเป็นแบบนี้อะไรพวกนี้ก็คืออธิบายเพิ่มเติมที่หน้างานจะได้ไม่ผิดพลาด สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านลาวัลเล่ไลท์หัวหิน สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ คุณโยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
สวัสดีครับผมโฟร์แมนนกครับผม
โฟร์แมนนกนะครับ วันนี้เรามาสั่งงานนะครับ ช่างที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ต้องบอกว่าเป็นงานที่ไกล ก็คือถ้าลงใต้นะ อันนี้คือลงใต้ไกลที่สุดของเราแล้ว ถ้าไปตะวันออกตอนนี้เราไปถึงระยอง ถ้าไปเหนือเราไปถึงลพบุรี
ลพบุรีใช่ครับ
ถ้าไปตะวันตกเราไปถึง ราชบุรี
ใช่ราชบุรีบ้านโป่ง
กาญจนบุรีเราก็เคยได้งาน แต่ว่าไปวัดหน้างานเฉยๆแต่ไกลไปหน่อย
ไกล
โอเค วันนี้นะครับเรามาหัวหินกัน เดี๋ยวผมจะจำลองสถานการณ์สมมุติว่าผมเป็นช่างนะครับ และจะให้คุณโยที่เป็น project planner คุณนกเป็นโฟร์แมนนะครับ สั่งงานผมนะครับว่าหลังเนี้ยมีวิธีการ สั่งงานเนี่ยหรือทุกครั้งที่มาแบบสำรวจหน้างานเรามีขั้นตอนในการสั่งงานช่างยังไงบ้าง เอาเป็นว่าเป็นยังไงบ้างในการสั่งงานเรามาดูกันดีกว่าตามมาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
ครับผมก็หลังคาหน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังคาโมเดิร์นนะครับขนาดไซส์
ครับ ครับ
L นะครับ แบบโชว์โครงนะครับผม
ครับ
ครับก็จะมี เสาเดี่ยวนะครับ4x4จำนวน 6 ต้นนะครับผม
อ่า
แล้วหลังคาไซส์ L ของเรานะครับ ก็จะเป็นเหล็กหน้าซ้ายขวาจะเป็นเหล็ก 6 นะครับ เหล็กด้านหลังจะเป็นเหล็ก 4 นะครับผม
โอเค ก็คือเอาประมาณว่าตีกรอบรอบนั่นแหละ เราจะใช้เหล็ก 6 ถ้าเป็นไซส์ L ก็คือไม่ต้อง turn เหล็ก
ครับ
เป็นเหล็ก 6 หน้าใหญ่เลย เป็นเส้นเดียว
ครับผม
รอบเลย
ครับ
ก็คืออาเสรอบนั่นแหละคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็เป็นเสาใช้เสาแผงหรือเสาเดียว
เป็นเสาเดี่ยวครับ4 คูณ 4จำนวน6ต้นครับผม
เสาเดียว ก็คือขนาดเสาเดียวก็คือ4นิ้วคูณ4นิ้ว6ต้น
ครับ ครับผม
โอเค
ครับ
หลังคาทำตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนครับหลังคาหน้าบ้าน
ก็เราจะตั้งเสาตรงนี้นะครับเสาเดี่ยว หน้าหลังนะครับผมแล้วก็ยื่นอาศัยออกไปให้เสมอกับชายคาหลังคาบ้านเดิมนะครับผม
ก็คืออาเสเนี่ยเราจะก็คือฝั่งนู้นใช่ไหมฝั่งริม
ใช่ครับ
นี้ก็คือหลังคาจะยื่นขอบหลังคาจะยื่นเท่ากับชายคาของด้านข้างตรงนี้แล้วด้านหน้าล่ะครับ
ตัวบ้าน ครับผม ด้านหน้าเราก็จะเสมอ ไม่เกินรั้วของตัวบ้านนะครับผม
ครับ อ๋อก็คือยื่นชายคาออกมาไม่เกินรั้ว
ครับ
แสดงว่ากฎกติกานี่เหมือนที่กรุงเทพเลย
คล้ายๆกันครับผม
ตามกฎหมายเลยคุณผู้ชมก็คือกติกาคล้ายๆกันเลย
ครับ
อ่ะหน้าบ้านถึงประมาณขอบรั้วแล้วโอเคเราจะตั้งเสาตรงไหนครับเสาเดียวเนี่ย
เสาเดียวก็มีด้านหลังนะครับหนึ่งต้นนะครับ
ก็คือฝั่งตัวบ้าน
ครับฝั่งตัวบ้านแล้วก็ฝั่งด้านหน้าครับ ก็ดึงออกจาก รั้วตัวบ้านเข้ามาประมาณ50 เซนนะครับผม
หน้าบ้านก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลยใช่ไหม
ครับสุดด้านโน้นครับ
อ้าวตามมาดูครับถึงตรงไหนคุณผู้ชมก็คือหลังคาหน้าบ้านก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นเสาเดี่ยวขึ้นมา
ครับ ใช่ครับเป็นเสาคู่ที่สองครับผม
เสาคู่ที่สองก็คือเขาว่าคู่คือต้องตั้งสองต้น
ครับผม
ฝั่งตัวบ้านต้นหนึ่ง
ครับแล้วก็
ฝั่งรั้ว
ครับผมอีกหนึ่งต้นครับผม
อีกหนึ่งต้นนะครับก็คือตรงนี้เสาคู่ที่สองแต่ชายคาก็คือขนานกันมาเลย
ครับ ครับ ใช่ครับผม
ถึงตรงไหนครับ
ครับก็คู่สุดท้ายนะครับต้นที่5กับต้นที่6นะครับก็จะตั้งอยู่เสมอตัวบ้านเลยนะครับด้านนี้นะครับฝั่งตัวบ้านหนึ่งต้นแล้วก็ ด้านหน้าหนึ่งต้นครับผม
ฝั่งรั้ว โอเคผมถามโปรเจกต์หน่อยว่าทำไมจะต้องตั้งเสาสองต้นนะครับ
หนึ่งก็คือเจ้าของบ้านอยากได้ความต้องการคืออยากให้ชายคายึดติดกับตัวบ้านเข้าไปใต้ชายคาเลย
ก็คือโครงหลังคาเนี่ยจะเอาติดกับตัวบ้านเลย
ใช่ครับ
ก็คือแสดงว่าโครงเรานี่จะซ่อนก็คือจะบังฝ้าเดิมเขา
ใช่ครับใช่
แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องมีเสาต้นหนึ่ง
มีเสาต้นหนึ่งครับผม
แยกส่วนจากตัวบ้าน
ใช่ครับ
ตรงนี้เสมอชายคาแล้วด้านข้างนี้มีไหมครับโฟร์แมน
ด้านข้างไม่มีแล้วครับผมก็จะ ถ้าอีกโครงหนึ่งก็จะเป็นส่วนของข้างด้านข้างบ้านครับส่วนด้านหลังเลยครับผม
อ๋อจะเป็นในส่วนของด้านหลังบ้าน
ครับ
อ้าวตามไปดูดีกว่าด้านหลังบ้านมีอะไรบ้างตามมาครับตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังก็คือหลังข้างนั่นแหละ
ครับ
ก็คือยังอยู่ด้านข้างอยู่แต่ว่ายังไม่สุดด้านหลัง
ครับ
นะซึ่งตรงนี้จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ซึ่งท่านเจ้าของบ้านต้องการคอนเซปต์แบบไหนครับ
ตรงนี้คือเจ้าของบ้านอยากได้ห้องเป็นห้องส่วนตัวก็เลยอยากเป็นห้องกระจกกั้นห้องกระจกตั้งเสานะครับโชว์โครงทำหลังคาโชว์โครงแล้วก็มีห้องกระจกนะครับเป็นห้องนั่งเล่นนะครับเหมือนเป็นห้องพักผ่อน
ครับ ครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของท่านเจ้าของบ้านเลย
นะครับ ใช่ครับผมครับ
ก็คือห้องนี้จะต่อออกมาจากตัวบ้านถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้ประตูคือประตูของตัวบ้าน
ครับผม
ก็คือสามารถเดินออกมาแล้วเข้าห้องนี้ได้เลย
ใช่ครับ
แยกส่วนจากตัวบ้าน
ใช่ครับ
แสดงว่าห้องนี้น่าจะเป็น living room อะห้องนั่งเล่น
อ่าครับผมครับ
อ่ะคอนเซปต์ทีนี้ท่านเจ้าของบ้านมีคอนเซปต์แบบนี้แล้วคุณในฐานะโปรเจกต์คุณนำเสนอแบบไหนครับ
ก็เลยได้สอบถามจากเจ้าของบ้านไปนะครับว่าอยากได้ห้องแบบไหนขนาดห้องเท่าไหร่นะครับสุดท้ายก็เลยจบมาที่ขนาดห้องก็คืออยู่ที่3เมตรนะครับก็คือเสมอกับตัวบ้านเลยนะครับกั้นห้องกระจกอยู่ที่3เมตรนะครับ
ครับ ครับ อ่า อ่า
เสมอตัวบ้านละ
ก็คือเสมอขอบนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวตากล้องมาดูตรงนี้นี่ตั้งเสากั้นห้องกระจกเนี่ย3 เมตร ก็คือตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นใช้เป็นเทปนะครับสำหรับเขียนได้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีในใบงานอยู่ในใบงานก็จะเป็นโฟร์แมนนี่ก็คือจะเป็นใบงานประมาณนี้จะเละหน่อยตอนนี้อย่าเพิ่งให้คุณผู้ชมดู เพราะว่ามันเยอะมาก <laughs> ใบงานเรามีอยู่แล้วแบบเรามีอยู่แล้ว แต่ว่าเวลามาวัดหน้างานหรือสำรวจหน้างานเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูจากหน้างานจริง ๆ เพราะว่าใบงานก็ส่วนหนึ่งมันมี error ได้เซน 2เซนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พอดึงจากหน้างานจริงเสร็จเรามีเทป สามารถเขียนได้รายละเอียด ตั้งเสาจากตัวบ้าน 3 เมตร เสมอนี่เลย นะครับประตูกระจกเป็นแบบนี้อะไรพวกนี้ก็คืออธิบายเพิ่มเติมที่หน้างานจะได้ไม่ผิดพลาด
ครับผม ครับ
คอนเซปต์ตรงนี้ยื่นมา 3 เมตร แล้วตรงนี้ไปถึงไหนครับ
ตรงนี้ด้านนี้ก็คือจะยื่นมาอยู่ที่3เมตร80 นะครับ
ถึงนี่เลยเหรอ
ถึงแน่นด้านนี้เลยครับ
อ๋อ3 เมตร80
ด้านนี้จะเป็นห้องสามารถผมว่าถ้าความรู้สึกผมเนี่ยสามารถรับคนทั้ง3-4คนสามารถนั่งพักผ่อนกันได้เลยนะครับ
สบายสบายเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าห้องนี้ขนาด 3 เมตรคูณ3เมตร 80 อ๋อ3เมตร80ก็คือเอาง่ายๆว่า
ใช่ครับผมครับ
3 เมตรก่อน 3 เมตรคือจากตัวบ้านดึงมาหาเรา
ใช่ครับ3 เมตรใช่ครับ
3 เมตร แล้ว3 เมตร80ดึงจากไหนครับ
จากฝั่งตัวบ้านนะครับดึงมาด้านนี้
ก็คือฝั่งตัวบ้านด้านนี้แหละอ้าวคุณไปดึงมา
อ่า
ตลับเมตรนี่มีโฟร์แมนเราพกตลับเมตรตลอดอ้าวดึงมาแล้วครับ นี่เลยครับ ดึงมาเลยขออนุญาตใช้เท้า ล็อกไปเลย ก็คือถึงตรงนี้
ใช่ครับ3เมตร80ครับ
คุณผู้ชมดูนะครับ ตรงนี้เราถึงตรงนี้ใช่ไหมเราจะเขียนตรงนี้เลยนี่ ตั้งห้องนะครับ ตั้งเสาห้องกระจกจากตัวบ้าน3เมตร80นี่จะมีระยะบอกนะครับ ต้องบอกว่าเราจะต้องเขียนที่หน้างานด้วย เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเนาะ
ใช่ครับผมครับ
สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าผมเป็นช่างนะคุณอธิบายให้ผมหน่อยในฐานะโฟร์แมนผมเป็นช่าง
ครับผมครับก็
สรุปสั้นๆ
ครับก็ ห้องกระจกด้านนี้นะครับ
ครับ
3 เมตรคูณ3เมตร80นะครับเราก็จะตั้งเสาทั้งหมด3ต้นนะครับในระยะห้องนะครับผม
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวตั้งโครงหลังคา slope มาด้านนี้นะครับ
ครับ ก็คือน้ำทิ้งไปฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อก็คือน้ำทิ้งมาฝั่งนี้ ผมถามหน่อยโฟร์แมนแสดงว่าชายหลังคาเนี่ยมันจะต้องเลยกระจกออกไปถูกไหม
ใช่ครับผม
ถ้าไม่เลยกระจกนี่เวลาฝนตกนี่ลงหน้ากระจกเลยนะ
ครับเข้าห้องเลยครับ
เลยไปถึงไหนชายหลังคาเลยออกไปเท่าไหร่
เสมอกับชายหลังคาของตัวบ้านเนี่ยครับ
โอ้ก็คือ
เลยไปประมาณ90เซนครับผม
โอ้90 เซนก็คือเลยออกมาเสมอชายหลังคานี้เลย
ครับ
มันก็จะรับกับหลังคานี้พอดีก็คือช่องนี้มันจะถูกตีกรอบด้วยห้องใช่ไหม
ครับ ครับผม
โอเคเราตั้งเสาเนี่ยเพื่อที่จะรับกับตัวกระจกถูกไหม
ครับ
แล้วก็รับกับโครงด้วย
โครงหลังคาด้วยครับผม
เป็นสีดำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กระจกก็สีดำ
ครับ
หลังคามีฝ้าไหม
ไม่มีฝ้าครับเป็นแบบโชว์โครงครับผม
โชว์โครงโชว์เหล็กวิ่งคู่สไตล์ loft
ใช่ครับล็อบ
อ๋อโอเคครับตรงนี้จบเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มีส่วนอื่นอีกไหมครับ
ก็มีหลังคาครับ จากห้อง กั้นกระจกนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังนะครับผม
โอ้แสดงว่าหลังคาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้สุดแค่กระจก อันนี้คือฝั่งที่บอกว่า3เมตร80ใช่ไหม
ต้องครับผม
ก็คือ3เมตร80สุดแค่กั้นห้องกระจกแต่ยังมีหลังคา
ครับ ยื่นออกไป
ยื่นออกไปอีกไปถึงตรงไหนฮะ
ถึงด้านหลังบ้านครับ ถึงด้านนี้ครับ
คือด้านหลังบ้านสุดนี้เลย
ครับผมครับ
ก็คือสุดนี้เลย
ครับ
แสดงว่าเหลี่ยมเนี้ยจะต้องตั้งสันตะเข้
ใช่ครับผม
โอ้มีสันตะเข้ยาวมา
ครับ
แสดงว่าหลังบ้านเขามีหลังคาอีกสิ
ใช่ครับ ก็แบ่งสันตะเข้แล้วก็ตั้งโครงหลังคายาวไปถึงสุด
อ๋อสุดของหลังบ้าน
แท้งน้ำครับผม
แสดงว่าอันนี้ก็คือเป็นส่วนเดียวกันเลยเป็นโครงระดับเดียวกันเลย
ครับ ครับผม
อันนี้ในฐานะโปรเจกต์เอาอีกแล้วงานเข้าไม่ได้เตรียม <laughs> ฐานะโปรเจกต์คุณเสนอไอเดียยังไงถ้าเจ้าของบ้านทำไมต้องการแบบนี้ครับ
เสนอไอเดียตอนนั้นคือถามความต้องการนะครับของเจ้าของบ้านก่อนว่าอยากทำอะไรใช่ไหมครับเจ้าของบ้านบอกว่าอยากได้ห้องพักผ่อนเป็นห้องกระจกกั้นห้องกระจก
อ่า ครับ ครับผม การห้องกระจกแล้ว
แต่อยากได้ห้องอ่ะหลังคาชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลยยาวเลย
อ่า
แต่ห้องส่วนนี้คือความต้องการของเจ้าของบ้านคืออยากแค่มีห้องแต่ยังไม่รู้ว่าทำอะไร
อ๋ออันนี้คือหลังบ้านใช่ไหม
ใช่เป็นหลังบ้านครับ
ผมถามคุณว่าพื้นที่ตรงนี้ที่ทำหลังคาเนี่ยความต้องการเขาคืออะไรก่อนเอาทีละ step
ตรงนี้อะครับ
อ่า
เป็นห้องพักผ่อนห้องนั่งเล่น
อ๋อห้องนั่งเล่นเสร็จแล้วตรงนี้ไม่มีห้องแล้วไงตรงนี้มันโล่งๆ
ไม่มีใช่ครับ
ก็คือเอาแบบเป็นลานกิจกรรม
ใช่ครับผมครับ
สำหรับใช้งาน
ใช่ครับ
ก็คืออเนกประสงค์อะลานอเนกประสงค์ตรงนี้มีแต่หลังคายื่นออกมา
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งต่อไปถึงหลังบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้เราก็คือมีรางน้ำตลอดไหมครับโฟร์แมน
ครับผมก็มีรางน้ำหนึ่งเส้นนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแบ่งสันตะเข้
อ่า อ่า
อันนี้ด้านน้ำรางน้ำก็อยู่ส่วนของข้างบ้านนะครับ สันตะเข้แบ่งรางน้ำอีกเส้นหนึ่งก็จะอยู่
อ่า อ่า หลังบ้าน
รางน้ำของหลังบ้านครับผม
แสดงว่ารางน้ำสแตนเลสสองเส้น
ครับผม
อ่าก็คือ
ครับ
เอาง่ายๆว่าน้ำเนี่ยไม่แบบกระจายแน่นอนเราใส่รางน้ำเยอะ
ครับไม่เอ่อล้นครับผม
อืม
ครับ
ซึ่งหลังบ้านตรงนี้ก็คือเราทำยาวไปถึงแท้งน้ำเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
ครับ
แล้วเห็นเมื่อกี้เนี่ยผมฟังนะมีการก่อผนังตรงไหนอะ
ครับ ก็ในส่วนของพื้นที่ห้องครัวนะครับ
ครับ
เราก็จะสกัดกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องใหม่นะครับผม
อ่า
แล้วก็ตั้งเสาโครงสร้างหลังคานะครับผม
ครับ
แล้วก่อผนังนะครับ ด้านตัวนี้นะครับ ก็ก่อเบิ้ลผนัง ของโครงการเลยนะครับผม
อ๋อก็คือก่อตั้งแต่พื้น
ครับ ครับ
ก่อใหม่เลยตั้งแต่พื้นก็คือแสดงว่าไม่ได้ไปยุ่งกับผนังโครงการเลยเราก่อผนังเราเอง
ครับผม ใช่ครับ ครับ
นะอ่ะคือก่อตั้งแต่พื้นขึ้นไปเลย
ครับผม ครับ
นะครับผมแล้วก็มีหลังคาไหม
ครับ มีครับผม ก็เป็นหลังคาตัวเดียวกัน
แสดง อ่า
กับด้านข้างครับ
อ๋อต่อกันเลยใช่ไหมแสดงว่าห้องนี้ก็คือกั้นคล้ายๆห้องครัวแหละ
ครับ ใช่ครับกั้นเป็นห้องครัวครับผม
แต่ว่าไม่ทำเคาน์เตอร์ครัว
ใช่ครับ
ถ้าเจ้าของบ้านต้องการเป็นห้องอเนกประสงค์
ครับ
เห็นว่ามีอะไรเครื่องซักผ้าด้วย
อ๋อใช่ครับก็ตอนแรกคือความต้องการของเจ้าของบ้านคือยังไม่รู้ว่าห้องนี้จะทำอะไร
อ่า ครับ
ก็เลยอยากวางระบบว่าวางระบบน้ำดีน้ำทิ้งไว้ก่อนก็อาจจะมีเผื่อเครื่องซักผ้าแล้วก็อาจจะมีซิงค์ล้างจานสองจุด
อ๋อ ครับผม
ตรงนี้
อ่า
อ่า
ก็แสดงว่าการวางระบบเนี่ยเราฝังท่อใต้พื้นแสดงว่าพื้นตรงนี้เราสกัดใหม่หมดเลย
ใช่ครับ พื้นด้านนี้คือสกัดออกก่อนนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ทับท่อ
อ่า ปูกระเบื้องใหม่ด้วยทับท่อด้วยซึ่งพอเรากั้นกระจกแล้วเนี่ยพื้นตรงนี้มันจะต้องสูงกว่าพื้นด้านนอกสิไม่งั้นเวลาฝนตกแล้วมันจะเข้าห้องนี้หมด
ครับผม พื้นตรงนี้ก็คือจะต่างอยู่ประมาณสัก2 เซนจะขึ้นมา 2-3 เซนนะครับ
อุ้ยมันขึ้นมาน้อยอ่ะฝนมันก็เข้าห้องดิทำยังไงดี
ตรงนี้เราจะปูกระเบื้องให้ slope นะครับ slope ไปหา โพเดนนะครับ
อ๋อปูให้แบบโฟเดน จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันไหมนะครับเพราะว่าตรงนี้ดึงขึ้นมากไม่ได้เพราะว่ามันจะสูงกว่าในตัวบ้านแล้ว ต้องบอกงี้ซึ่งจะบอกงี้นะครับว่าเวลาอันนี้คือไม่ได้ฐานะช่างนะฐานะช่างก็ได้เวลาต่อเติมเนี่ยด้านนอกเนี่ยอย่าเทพื้นสูงมากอย่าปูกระเบื้องสูงมากเพราะเวลาคุณกั้นห้องแล้วเนี่ยระดับตัวบ้านของคุณเนี่ยนะครับถ้าคุณอยากจะให้มันต่างระดับกันว่าห้องนี้กับด้านนอกให้มันต่างระดับกันเนี่ยระดับในตัวบ้านของคุณมันเหลือนี่แค่3เซนเองดังนั้นเนี่ยตรงนี้ดึงได้แค่ 1-2 เซนทีนี้วิธีการไม่ให้น้ำเข้ามามีวิธีเดียวเลยคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือทำธรณีประตูถูกไหม
ใช่ครับ
ตั้งขึ้นไปให้มันสูงเพื่อกันน้ำนะครับทำธรณีประตูนะครับหรือถ้าจะแบบอยากงานช้างก็คือแยกกระเบื้องโซนซักล้างออกให้หมดให้มันต่ำอันนั้นงานช้างวิธีการแก้ปัญหาที่สุดก็คือทำธรณีประตูนะ
ครับผม
โอเคตรงนี้ทำธรณีประตูตรงนี้ก่อผนัง
ครับ ครับผม
หลังคาเป็นโครงเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ในนี้ทำฝ้าไหมอ่ะ
เอาตรงนี้ไม่มีตีฝ้าครับเป็นโชว์โครงครับผมครับ
โอเคครับผมถามหน่อยจุดวางเครื่องซักผ้าอยู่ตรงไหน
จุดวางของเครื่องซักผ้านะครับก็เริ่มต้นจากที่ประตูนะครับก็คือเข้ามา1
ดึงมา
เมตรนะครับก็จะมี mark ไว้อยู่นะครับ
อ๋อ ดึงเข้ามา1เมตรใช่ไหม จากประตูนะตรงนี้เราจะกั้นประตูนะคุณผู้ชมดึงเข้ามา1เมตรปั๊บ เสร็จแล้วตรงนี้นี่คือจบที่1เมตรนี่ครับเราเอาสีมาขีดจริงๆแล้วเนี่ยผนังปกติผนังลูกค้าเนี่ยทั่วไปจะเป็นสีขาวเราจะใช้ดินสอเขียนได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราก่อผนังใช่ไหมแต่อันนี้ผนังลูกค้าสีดำเราจะต้องใช้สกอตเทปแปะแล้วก็เขียนใส่สกอตเทปอย่างนี้เห็นนะก๊อกน้ำนะครับน้ำเสียสูงมา1.20
ได้ครับ
เมตรปลั๊กไฟเห็นนะก็จะมีประมาณนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆมีในใบงานอยู่แล้วนะครับมีในแบบอยู่แล้วแต่ว่าหน้างานจริงต้อง mark ด้วยนะครับเพราะว่าหน้างานจริงกับในแบบอย่างที่ผมย้ำนะครับว่าบางทีเนี่ยมัน error กันได้นะตอนที่เรามาบีบงานก็คือท่านเจ้าของบ้านมาดูด้วยว่าตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
confirm เลยนะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเพราะว่าประสบการณ์เรามีเยอะนะครับพอเราทำเสร็จเปลี่ยนนี่งานเข้าเลยนะดังนั้นเรา confirm ลูกค้าก็สบายใจ
ใช่
นะครับเครื่องซักผ้าอยู่นี้แล้วซิงค์ล้างจานอยู่ไหนครับ
ก็ความต้องการของเจ้าของบ้านก็จะมีซิงค์ล้างจานอีกจุดหนึ่งก็คือ
ครับ
ห่างจากประตูอยู่ที่ประมาณ2เมตร50นะครับ
ประตู
ฝั่งนี้จะมีประกั้นอิฐมวลเบานะครับเราก็วัดจากอิฐมวลเบาครับเข้ามา2เมตร50ครับ
จะกั้นประตูด้วยไหม มีประตูไหมตรงนี้ครับ
มีประตูครับ
มีประตูด้วยขออนุญาตเหยียบดึงไปเลย 2.50 เมตร
ใช่ครับ ครับผม
จะอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้เราจะมีเขียนระบุคุณผู้ชมดูน้ำดีน้ำทิ้งห่างจากประตูนี่เห็นไหมตรงนี้มีเขียนหมดเลยนะครับตรงนี้คือซิงค์ล้างจานก็คือ
ครับ
ลูกค้าจะซื้อซิงค์แบบสำเร็จรูปมาตั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ทำจุดน้ำทิ้งน้ำดีให้เขา
ครับผม
โอเคอ่ะโอเคทีนี้ตรงนี้เป็นห้องหนึ่งใช่ไหมแล้วด้านนอกเป็นยังไงนะ
ใช่ ด้านนอกตรงนี้จะเป็นโซนซักล้าง
ครับ
นะครับ จะมีโซนซักล้างก็คือมีหลังคายื่นออกไปนะครับชายคายื่นออกไปแล้วก็มีระแนงบังตาจากขอบรั้วนะครับ ถึงหลังคาเป็นตัว L ครับ
อ๋อก็คือทำเหมือนปกติที่เราต่อเติมกันนั่นแหละมีระแนงโป่งหน้าสามตัดขอบ
ใช่ครับผม ครับผม
โอเคพี่ถามนิดนึงเราทำโครงหลังคาเนี่ยฝั่งเนี้ยเราทำชิดตัวบ้านเลยไหม
ใช่ครับผม
อ่า
ชิดตัวบ้านเลยครับผม
ก็ชิดตัวบ้านเลยแล้วใช้หลังคาเสมอขอบหลังคาบ้านหรือเสมอปูนอ่ะเสมอผนัง
ใช่หลังคาเหรอครับ
อ่า
เราจะ slope ลงมานะครับ30 เซนนะครับครับ
อ่า
ก็
ก็คือเสมอผนังที่ก่อใหม่
ครับผม
โอเค
ครับ
แสดงว่าหลังคานี่เราไม่ได้ทำต่อจากชายหลังคาตัวบ้านแต่เราต่อจากตัวด้านในเลย
ครับผม
อุ้ยอย่างนี้มันก็ดีสิเวลาฝนตกน้ำก็ไม่รั่วเลยอ่ะ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันมีชายหลังคายื่นมาประมาณ90เซน
ใช่ครับด้านในไม่รั่วแน่ครับเพราะชายหลังคายื่นมาเยอะจัดครับผม
ต่อให้ฝนสาดยังไงก็ไม่รั่ว
ครับ
นะครับจริงๆก็สบายเลยเนาะอย่างนี้ไม่ต้องกลัวลูกค้าว่าจะมีปัญหาเลยและอย่างหนึ่งเนี่ยหน้างานที่อยู่หัวหินด้วยไกลด้วยเวลาน้ำรั่วนี่ขับรถมา3ชั่วโมงมาเก็บงานให้ลูกค้านะดังนั้นผมบอกเลยในฐานะช่างแล้วผมเป็นช่างผมจะทำงานเนี้ยให้ดีที่สุดให้ไม่มีปัญหาเลยตลอดเวลา1ปี
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้ามีปัญหาเรายินดีนะขับรถจากกรุงเทพนะครับฟังไว้นะมาเก็บงานด้วย
ครับ ครับผม
<laughs> โอเค
ครับ
ดังนั้นต้องดูแลดีๆ
ครับ
อ่ะแล้วก็ตรงนี้มีรางน้ำไหม
มีรางน้ำครับผม
โอเคแล้วจุดท่อระบายรางน้ำเนี่ยมันมีกี่จุดล่ะ
ครับ พื้นที่ห้องครัวนะครับ
ครับ
3 เมตร 20 เซนนะครับเดี๋ยวเราจะไว้2จุดนะครับซ้ายขวานะครับผมครับ
ครับ สองจุด โอ้อย่างนี้สบายเลยสิ
ครับ
โอ้แสดงว่าสองจุดเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ต้องกลัวน้ำล้นรางเลย
ครับ
โอเคท่อระบายน้ำลงบ่อพักใช่ไหม
ครับลงบ่อใยหินครับผมไปออกหน้าบ้านนะครับผม
ลงบ่อใยหิน แสดงว่าบ่อใยหินเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีขนาด ท่อเนี่ยใหญ่กว่าท่อปกติ
ครับ
ถ้าเป็นท่อพวกบ่อดักไขมันบ่อดักกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นท่อขนาดเล็กเนาะ
ครับ
บ่อใยหินนี่ขนาด10นิ้ว8 นิ้ว
10 นิ้วครับผม
โอ้โหเอาหัวมุดเข้าไปได้เลย ดังนั้น คุณไปลงบ่อผิดเนี่ยมีโอกาสน้ำรางของรางน้ำเนี่ยล้นขึ้นมาได้นะดังนั้นต้องลงบ่อใยหิน
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นความรู้นะครับ
ครับผม
ขอถามนิดนึงหลังบ้านใช้เสาขนาดเท่าไหร่ครับ
ด้านหลังนะครับ ใช้เสาขนาดในใบงานนะครับที่ระบุมาคือเสาเราจะตั้งมาจากด้านข้างนะครับก็เป็น 4คูณ4ทั้งหมดเลยนะครับ 11ต้นนะครับผม
ครับ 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 ครับ
ครับผม
โอเคต้องบอกว่าหลังเนี้ยใช้สเปคเสา4x4ทั้งหมดเลยมีระบุในใบงาน
ใช่ครับผม มีระบุในใบงานครับผม
แต่ปกติแล้วเนี่ยหน้างานทั่วไปถ้าเป็นงานก่อผนังเราจะใช้ 3x3
3คูณ 3ครับผม
เพื่อที่จะให้ผนังเนี่ย เวลาฉาบปูนแล้วเนี่ยอมเหล็ก
ครับ
แต่แบบนี้ฉาบปูนอมเหล็กไม่ได้
ครับ
ตัวเหล็กเราจะต้องทาสีกันสนิมให้ลูกค้าแล้วก็เซาะร่องไว้กันรอยแตกร้าว
ครับผม
นะครับ
ครับ
โอเคเสาตรงนี้เราตั้งทั้งหมดกี่ต้นนะ
ด้านหลังบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ทั้งหมด4ต้นครับผมก็มีนี่ครับ1
อ่า
2นะครับแล้วก็3
อ่า
4ครับผม
อ่าสี่ต้น
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ย4ต้นไม่ได้นะคุณโฟร์แมนเพราะว่าตรงนี้เราก่อผนังยาวเกิน5เมตรจะต้องมีเสากลางตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ
ครับ เสากลางครับผม ครับ
ดังนั้นเนี่ยส่วนนี้เนี่ย เรามีเพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะครับต่อให้ไม่เขียนในใบงานเราจะ add เพิ่มให้คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราเนี่ยเวลาตรวจสอบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราตรวจสอบแม้กระทั่งทางโปรเจกต์ทางโฟร์แมนแล้วก็ทางช่างอีกทีหนึ่งซึ่งช่างของเราเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานของเขาอยู่ดังนั้นเนี่ยเขาจะทักเรามาเลยว่าเอ้ยพี่ทำไมสั่งแค่2ต้นไม่งั้นเดี๋ยวผนังมันร้าวนะ
ครับ
ตรงนี้โอเคเคลียร์จริงๆหน้างานทุกหน้างานเราไม่มีปัญหานะเรามีหลายฝ่ายช่วยกันเช็ค
ครับผม
นะครับซึ่งแล้วก็ตอนที่เข้ามาทำงานเข้ามาตรวจงานเนี่ยเราก็จะมีคล้ายๆ audit นะเป็นโฟร์แมนอาจจะเป็นโฟร์แมนในโซนเดียวกันแต่เป็นอีกท่านหนึ่งก็เข้ามาตรวจด้วยนะครับกลัวสเปคมันผิด
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอเคทีนี้ผมถามหน่อยตรงนี้ปูกระเบื้องด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ตรงนี้ต้องสกัดไหมอ่ะหรือปูทับ
ก็สกัดพื้นครับผมสกัดพื้นเพื่อวางระบบน้ำดีน้ำทิ้งใต้พื้นนะครับผมแล้วก็ปูกระเบื้องใหม่
โอเค ปูทับได้ไหม
ปูทับกระเบื้องเดิมเหรอครับ
ปูทับกระเบื้องเดิม
ไม่ได้ครับต้องสกัดออกก่อน
ไม่ <laughs> ปูไม่ได้นะครับจริงๆปูถามว่าปูได้ไหมตามหลักแล้วเนี่ยใช้ปูนกาวอย่างดีปูทับได้การที่โฟร์แมนตอบว่าปูไม่ได้คือมันจะสูงกว่าตัวบ้าน
ครับ
คุณมาดูตรงนี้ ประเด็นคือว่าเขาเหลือขอบเนี่ยนะครับจากบางใบประตูเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องขออนุญาตเปิดประตูก่อนนะครับ บางใบประตูตรงนี้เหลือขอบนิดเดียวเองคุณเอานิ้วใส่เข้าไปดูซิทาบหน่อย นี่เหลือขอบนิดเดียวเอาแนวนอนแนวนอน แนวนอนเหลือกี่นิ้ว นี่โอ้โหอันนี้คือนิ้วคนนะจริงๆแล้วเนี่ยเหลือแค่ประมาณ 2.5 เซนเองคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราถ้าเราปูทับเนี่ยกระเบื้องมันจะสูงกว่าตัวบ้านพื้นจะสูงกว่าตัวบ้านตรงนั้นจะบอกไงถ้าเป็นฮวงจุ้ยบางคนเขาก็ถือเนาะหลังบ้านสูงกว่าอะไรมาแล้วก็ถ้าเป็นตามหลักสถาปนิกแล้วเวลาเดินแล้วมันก็จะสะดุดอะเดินแล้วมันก็เตะเพราะว่าเราออกคือเรียกว่าออกจากบ้านจะต้องต่ำลงเข้าบ้านจะต้องสูงขึ้นอันนี้คือหลักการนะครับ เอาโปรเจกต์ไปไหน
ครับผม
<laughs> โอเค เอาคลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมคุณผู้ชมถ้ายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับอยากจะให้มาเรียนรู้ feeling แบบว่าเต็มๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบ perfect หรอกหมายความว่า perfect ที่นี่คือคอนเทนต์เนี่ยในการเตรียมคอนเทนต์เนี่ยถ้าเราเตรียมกันมามันก็ดูไม่ธรรมชาติมันก็มีผิดมีถูกบ้างปนๆกันไปเนาะ
ครับ
สองคนนี้เขาก็เกรง
เก่ง
เขินไหม
เขิน
ครั้งแรก
ครั้งแรก
อันนี้
ผมว่าครั้งแรกครับ
ผมว่าครั้งแรก <laughs> โอเค อันนี้คือยูนิฟอร์มของบริษัทนะคุณผู้ชมอันนี้ก็ดูจากหมวกได้เยินหมดแล้ว <laughs> นะครับเราก็ ต้องบอกว่าเรามีทั้ง project planner คอยให้คำปรึกษากับคุณลูกค้านะครับแล้วก็มีโฟร์แมนนะครับคอยควบคุมดูแลช่างดูแลสเปคของบริษัทนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่างานจะมีปัญหาเนาะฝากไว้นะครับสำหรับงานต่อเติมนะถ้าสนใจก็ add ไลน์ได้เลย ID ไลน์อยู่ใต้คลิปหรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพูดมากแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อ ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ